วันนี้ผมได้มาเล่นทาน่าครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นทาน่าครับ ก็คือทาน่ามันเป็นแท้งแบบมีแต่คนแบบไม่ค่อยชอบเล่นครับ ดูครับ ท่าแรกจะเป็นกระโดด ดูนะครับ ตัวนี้แถมไม่ต้องใช้มานาด้วย ท่าแรกเป็นการกระโดดอย่างนี้ ท่าสองจะเป็นการหมุน เดี๋ยวต้องรอท่าสามครับ โอ้ แพ้ครับ แพ้ได้ไงวะ ทาน่าอึดขนาดนี้ ไอ้ทาร่านี่วะครับ ได้ ได้ อึดใช่ไหม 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 สกิลที่สาม มาสกิลอัลติครับ โอเค ไม่รู้ครับ ให้ป้อมตีก่อน เลือดอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเรากดใช้สกิลสาม มันจะเป็นการเพิ่มเลือดอย่างรวดเร็ว ทุ่มแม่งเลย โถ พลังโกรธของเทพเจ้า ไม่ใช่เหมือนไม่ไง แต่อัลติมันคูลดาวน์ โอ้โห โคตรอึดครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ